สวัสดีครับ ผมกำลังทดสอบการสตรีม ผ่านโปรแกรม OBS Studio นะครับ ผมกำลังทดสอบการสตรีม ตอนที่ผมกด ในการเริ่มสตรีมเนี่ย พอกดไปแล้วนะครับ สัญญาณภาพที่มันส่งมายัง YouTube เนี่ย ซึ่งรอ รอนานพอสมควรละ ในช่วงรอเนี่ย เราก็ไม่เห็นภาพที่มันปรากฏอยู่ในสตรีมนะ อยู่ในจอที่ถ่ายทอดสดใน YouTube นะครับ มันก็เลยเป็นอิริยาบถที่บางครั้งมันดูไม่ดีประมาณนั้น ก็กำลังหาว่า ลิงก์ลิงก์ลิงก์ที่ให้ถ่ายทอดสดเนี่ยยังงงๆอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะทำไม ยู อาร์ แอล ในการสตรีม ไม่มี ขอทดสอบในการสตรีมสักพักหนึ่งก่อนครับ อันใดที่แวะเวียนมา
มาเพื่อฮักไผบางคน
ต้องขออภัยครับ พอดีมีสายเข้า <laughs> ก็สายเข้าก็เลยตัดสัญญาณเสียงไปนะครับ ผมกำลัง stream โดยผ่าน YouTube นะครับ ทีนี้ว่า จะบอกก่อนว่ายอดยอด Subscribe เนี่ย ยอด Subscribe ของของผมเนี่ย มันไม่ถึง หนึ่งพัน โดยปกติกฎระเบียบ ของ YouTube นะครับ การถ่ายทอดสด การถ่ายทอดสดผ่านมือถือเนี่ย เหมือน Facebook นะครับ มันจะมี ฟังก์ชันให้เลือก ถ่ายทอดสด คุณจะถ่ายทอดสดได้ต่อเมื่อคุณ ถ่ายทอดสดหรือว่ามีรายได้เกิดขึ้นนะครับ คุณจะต้องมียอด Subscribe หนึ่งพัน หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ผมมีแค่เจ็ดร้อยกว่านะครับ ผมไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสดผ่านมือถือได้ แต่นะครับ ถ้าต้องการที่ถ่ายทอดสดอ่ะ มันก็ต้องใช้เนี่ย อย่างที่ผมกำลังทำอ่ะ โอ บี เอส Studio นะครับ ตัวนี้มันก็จะสามารถ ถ่ายทอดสดได้ โดยใช้คีย์ นะครับ โดยใช้คีย์ โดยใช้ไอ้ตัวเจ้า Stream Key เนี่ย Copy ไปไปตั้งค่าใน โอ บี เอส Studio นะครับ ก็กำลังจะให้ทุกท่านมองเห็นว่า เอ๊ะ ว่าเอ๊ะมันสามารถ stream ได้นะ นะครับ โดยที่ยอด Subscribe ไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ แต่รายได้มันมันไม่มีแค่นั้นแหละ รายได้ไม่ไม่เกิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ว่า เรายังไม่ได้ ทำวิดีโอแบบจริงจังให้มันเกิดรายได้ไง นะครับ ก็ถ้าท่านใดแวะเวียนมาเมตตาก็กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็แล้วกันครับ <laughs> ผมอยากจะ ทำบทความที่เกี่ยวกับ ทำคลิปเนี่ยเกี่ยวกับการสอนแนะนำดีกว่า อย่าว่าสอนเลย การทำ stream แบบเนี้ย นะครับ stream สดแบบเนี้ยเป็นแนวตั้งนะครับ นี่ที่ผมตั้งค่าก็คือ เป็นตั้งค่าเป็นแนวแนวตั้งนะครับ ในการ stream เป็นแนวตั้ง เพราะว่าทุกวันเนี่ย หลายๆคนนะครับ หลายๆท่านเนี่ย เวลาเวลาดู YouTube ดูคลิปที่มันไม่ใช่เป็นคลิปยาวนะครับ คลิปที่มันไม่ใช่เป็นการรีวิว การกินอาหาร การท่องเที่ยวหรืออะไรนะถ้ามันเป็นคลิปที่ว่าสั้นๆ แบบให้ความรู้หรือว่าอะไรต่างๆนะครับสั้นๆนะเขาจะนิยมในการชมแนวตั้ง ชมแป๊บเดียวแล้วก็ไป แต่ถ้าแต่ถ้ามันเป็น คลิปที่ยาวๆ ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเนี่ย มากไปมันก็จะเขาก็จะชมเป็นแนวนอนนะครับ แนวนอน ซึ่งมันจะทำให้ได้อรรถรสในการชมกว่า แต่ส่วนถ้าเป็นการพูดคุยกันแบบนี้มัน มันควรที่จะเป็นแนวตั้ง นะครับ เพื่อการชมที่เป็นได้อรรถรสกว่านะครับ ก็อยากจะมีโอกาสได้แนะนำเรื่องแบบนี้ ผมผมก็มาจากผมก็มาจากศูนย์ที่ เริ่มต้นจากที่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่แต่ตัวเองเห็นเขาทำ เห็นเขาทำก็เลยอยาก อยากเอ๊ะทำไมเรา เราอยากจะ สามารถที่จะทำไอ้ตัว เนี่ยแบบเขาได้บ้างนะครับทำการถ่ายทอดสดแบบเนี้ย แบบเขาทำ กันเนี่ย ได้บ้างก็เลย เนี่ยอยากสาธิตดูให้ดูนะครับยังยังมือถือการดูแนวตั้งเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นแนวตั้งใช่ไหม ก็จะสะดวกในการ ชม มันก็จะแบ่งเป็น เป็นเป็นส่วนสัดส่วนไปนะครับ ส่วนแรกก็เป็นวิดีโอ ส่วนที่สองก็เป็นการเป็นภาพหรือเป็น เรื่องราวอย่างอื่น
ได้ครับ
ก็เป็น ช่วงของการทดลองก็เลยพูดคุยเรื่อยเปื่อยนะครับ สำหรับท่านใดที่แวะเวียนผ่านมาสนใจในส่วนของ การทำ stream แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะทำมาเล่าสู่กันฟังมาทำวิดีโอให้ได้รับชมกัน แบบเป็น step by step เลยตั้งแต่คนเริ่มจากศูนย์มาเลยแหละนะครับ ที่ไม่เคยรู้เรื่องไม่เข้าใจครับ คือผมอยากจะบอกว่าผมชม ผมดู คลิป บางคลิปนะครับ ที่เขาสอนการ stream ด้วย โอ บี เอส Studio เนี่ย คือบางคนก็ปล่อยไม่หมดนะครับ ปล่อย ปล่อยไม่หมด ให้เราไปต่อยอด เราก็ไปหาต่อยอดเอาที่อื่นนะครับ หรือว่า คาดเดาเองอะไรประมาณนี้ มันก็ได้มา พอทำปุ๊บโอเคละมันก็ได้มานะครับ มันก็ได้มาซึ่ง ไอ้ที่เรา ต้องการให้มันเป็นนะครับแบบเนี้ยแบบผมทำแนวตั้งเนี่ย ผมก็ตั้งค่าแนวตั้ง นะครับเป็น เป็นแนวตั้งซึ่ง ปกติส่วนใหญ่เขาจะนิยม ทำในใน Facebook นะครับใน Facebook เขาจะนิยมดูคลิปแบบนี้กัน สำหรับ ไอ้โปรแกรม OBS Studio เนี่ยมันเป็นโปรแกรมฟรีนะครับบอกบอกก่อนเลยว่าเป็นโปรแกรมฟรีซึ่ง น่าใช้อย่างยิ่งนะครับแต่นะครับแต่อยากจะฝากนิดนึงว่า เนี่ยนะครับโปรแกรม OBS Studio ไปหาดาวน์โหลดมาเลยครับ แต่อยากจะบอกว่า ท่านใดที่ต้องการที่จะ ใช้งานนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ถ้าอย่างโน้ตบุ๊ก ก็ควรที่จะเป็นตั้งแต่ ไอ ห้า ขึ้นไปนะครับ ไอ ห้า ตัวนี้แรมของผมเนี่ยแปดกิก ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็น เอส เอส ดี นะครับ คือถ้าต่ำกว่านี้ผมเคยใช้นะครับแรมสี่กิก แรมสี่กิกแล้วเป็น เอส เอส ดี เหมือนกันแต่เป็น ไอ สาม เอ้ยเป็น เป็น ไอ ห้า เหมือนกัน อีกตัวหนึ่ง มัน มันไม่เสถียรนะครับมันไม่เสถียรมันจะกระตุกมันจะค้างเลยล่ะค้างแล้วก็ไลฟ์ต่อไปไลฟ์สดต่อไปไม่ได้นะครับ มันก็จะค้างก็เดี้ยงไปเลยปิดทิ้งไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรแรมเหรอแรมของผมสี่กิก แต่ฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี นะครับ ไม่สามารถ stream ได้แต่ตัวนี้แรมแปดกิกนะครับ เอส เอส ดี เหมือนกัน stream ได้อย่าง อย่างเสถียรนะครับเสถียรมากไม่มีเท่าที่ผมลองหลายครั้งแล้วไม่ไม่ไม่ติดขัดอะไร ก็ใช้ได้ดีนะครับ อยากแนะนำ อยากแนะนำท่านที่สนใจอยาก stream ก็แล้วกันครับ ว่านี่แหละใช้โน้ตบุ๊ก รุ่นใหม่ๆคือมันรุ่นใหม่ๆมันก็ออกใหม่มามันก็ทันสมัยนะครับก็ มีความเสถียรในการใช้งาน เดี๋ยว ว่างๆจะมาพูดคุยให้ฟังว่าไอ้ตัว head เนี่ยไอ้ตัวด้านบน head เนี่ยทำยังไง แบ่งช่องแต่ละช่องเป็นสัดส่วนยังไง head มีส่วนของวิดีโอ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นส่วนของการนำเสนอไปพร้อมๆกันเนี่ยทำยังไงนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆก็เดี๋ยวมาเรียนรู้ร่วมกันแล้วกันวันนี้มาพูดคุยเกริ่นๆให้ฟังนะครับ กล้องที่ผมใช้เนี่ยเป็นกล้องของโน้ตบุ๊กซึ่งมันอยู่ด้านบนเนี่ย มันจะปรับองศาไม่ได้ ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อมันก็จะ สามารถ ก้มเงยได้ก็ดีนะครับ ที่ผมไม่ใช้ไมค์ไม่ใช้กล้องนอกก็เพราะว่ามันมันก็ใช้ได้นะครับมันเป็น เอช ดี ก็พอดูได้ตัวกล้อง แต่ก็ถ้าจะเล่นกันจริงๆจังๆก็คงต้อง ต้องใช้กล้อง เว็บแคมที่คุณภาพดีหน่อยก็มีอยู่นะครับมีอยู่ตัวหนึ่งที่บ้าน ก็ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับ แล้ววันหลังเรามา เรียนรู้ร่วมกันครับ คือก็เมื่อรู้แล้วก็อยากจะแบ่งปันผู้ที่สนใจนะครับที่อยากจะมีความรู้เรื่องด้านนี้ นะครับโอเคละวันนี้ก็ ขอบคุณที่หลายๆท่านที่แวะเวียนมา ชมคลิปนี้นะครับอย่างไรก็ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งกันแล้วกันครับเผื่อมี เรื่องราวใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณที่ติดตาม ส